สวัสดีครับ วันนี้มาพบ กันหน่อยนะ ก็ ก็เดี๋ยวก่อนนะ จี โอ เอ็ม มันยี่มันสาม สองสามห้าแปดแล้วอะมันลงมาแล้วนะ วันนี้ลงมายี่สิบเก้าจุด ก็เดี๋ยวทำการซื้อเลยแล้วกันนะ หวานเราเลย ขนมหวานเลยเนี่ย มันลงมาอย่างเงี้ย ได้โอกาส ซื้อเลยแล้วกันฟับฟับฟับซื้อแล้วครับ เอ้าอ๋อได้แล้ว ซื้อเสร็จแล้วไปขายนะ วันก่อนมามาซื้อ วันก่อนมันลงมาหน่อยๆก็เลยซื้อ จี เอฟ สิบ เอ็ม ยี่สิบสี่ ไว้หน่อยๆอะไรเงี้ย แต่วันนี้มันลงเยอะ ก็เลยมาซื้อ จี โอ เอ็ม ยี่สิบสี่ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะคงจะต้องขาย จี เอฟ สิบ ขายเลยแล้วกัน ขายไปเพื่อเพื่อจัดสรรเงิน เพื่อเพื่อบริหารเงินนะ คือเราซื้อสัญญาใหญ่ แล้วก็ขายสัญญาเล็กออกอะไรเงี้ย เออขาดทุนเท่าไหร่หกพันนี่ช่างมัน มาเอาอันนี้แทน ขายตัวนี้แล้วมาเอาอันนี้แทน เออ เป็นโอกาสแล้วนะ เนี่ยสัญญานี้เจ็ดแสนเนี่ย อันบนมันเท่าไหร่อ่ะ ขายไว้แล้วจำไม่ได้ด้วย อันนี้ไม่กี่แสนนะ แต่แต่แต่เนี้ยเจ็ดแสนเยอะกว่า อันบนอ่ะ มูลค่ามันสามสี่แสนมั้งก็จะไม่ผิด ช่างมันเถอะ ขายไปแล้ว แล้วก็มาซื้อใหม่ มาซื้ออันนี้ใหม่ จี โอ เอ็ม แล้วก็เดี๋ยวลุ้นใหม่ เนี่ยแหละ ทอง ตังหงิดตังหงิดอยู่ว่า เนี่ยเห็นไหมถ้าไม่ซื้อมันขึ้นเลยนะ เราซื้อได้ราคาดีนะ เราซื้อราคาเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยว เอา อ๋อ เดี๋ยว เอ๊ะทำไมมันไม่มา อ๋อ อืมทำไมยังไม่มา อ๋อ มัน มันไม่รู้ยังไงช่างมันเถอะ ก็เราซื้อราคาไหน สองสามห้าแปดจุดเก้าเนี่ย เราซื้อราคานี้นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ก็ ก็ไม่มีอะไรมาก ซื้อไปเรียบร้อยแล้ว ได้โอกาสเห็นไหมมันลงมาก็ซื้อ ลงมาอีกแล้วก็ซื้ออีก เพราะเราไม่มีของแล้วเราต้องรีบซื้อ เราต้องพยายามซื้อให้ให้ได้มีของบ้างอะไรเงี้ย จากนี้ไปอ่ะถ้ามันขึ้นไปอ่ะ ก็ขายได้แล้ว ก็มีของไว้สำหรับขายแล้วทำกำไรได้อีก ก็ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้ทอง ทำแค่นี้แหละ